โยโยโย น้องๆน้องอาจจะไม่รู้นะว่าพี่เล่น Deepwoken ด้วยแต่จริงๆพี่ก็เล่นแหละแต่ว่าเกมพี่เนี่ยกู pvp กากมาก กูโดนไอ้บอลจะตาย แล้วแบบพี่ไม่ได้เล่นมานานมาก ซึ่งเขาเห็นแบบว่าอัปเดตอะไรมาฟอร์ดเมอร์มิดที่อะไรไม่รู้เต็มไปหมดกูเลยแบบ เป็นยูทูบเบอร์ขออนุญาตเกาะกระแสหน่อยนะครับวันนี้กลับมาแรงเนี่ย โอ้ย ซึ่งเฮียกูมีตัวเยอะมากเลยแต่กูว่าแบบ บิวกูแตกไปหมดแล้วแม่ง nerf คุยอะไรพี่ยังไม่รู้เลย บิวพี่เอ้ยนี่ไง บิวพี่แม่งบึ้มบั้มซัมเบ้ ซึ่งพี่ได้ข่าวว่าตอนเนี้ยโอ้โห dev เนี่ยแม่งเหมือนโอบล็อกแม่งเหมือนอยู่ในบล็อก เขาเติร์กกันทุกวันเอ้ยไรบายอ่ะ แป๊บนึงบอสวิส แซด แซด สี่กดเร็วๆไม่ได้ เฮ้อ มาจนายจ้า โซเอมเมนส์ มีใครเล่นนี่ปะไม่มีอ่ะเออมีนี่วะ เออ โอ้ยมัน <laughs> ปุ่ม F หาย โอ้ โอ้ เฮ้ย นี่ไง อือแล้วก็คิดเข้า เออ เฮ้ยกูตีมันมันไม่ขัดเออ อือ ไอ้เหี้ยท่านี้ก็ <laughs> โดน nerf ไปแล้วยังใช้อยู่ ไม่ไอ้เหี้ยตอนกูเล่นมันยังไม่โดน nerf ตอนกูทำ build นี้เออหรือเปล่าวะ จำไม่ได้ ปุ่ม F หายไปดิ อือ เออเออ เออเออเออปุ่ม F ขอร้องเพื่อน นี่ไง เฮ้ย เออ นี่ไง เฮ้ย กูมีท่ามีดด้วยนี่หว่า เออ นี่เป็นดาบใหม่ด้วยเออ เออ เออ เฮ้ย อ้าว Shadow Hand กูไม่ออกหรอ อ้าวกู cancel ตัวเอง เออ เออเออ เออ รถไปชัด เฮ้ย ทำไมกูกดไม่ได้ แล้วทำไมกู Shadow กันมานะกูไม่พอเหรอ มันเกิดอะไรขึ้นหรือแบบเขา ปั๊บอะไรหรือเปล่า ทำไมกูแม่ง เออ อึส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  อ้าว เดี๋ยวผู้เล่นใหม่แล้วหรือเปล่าวะ ไอ้ฉากโลกกันกูไม่ออกเกิดคือกูคุยอะไร ไอ้อีเทอร์กูเต็มนะ อึส ฮึส อึส ฮึ โอ้ นี่นะ movement ใหม่เนี่ย โอ้ understand understand เอ้ยบอลแล้ว Z C X J กูเลย เฮ้ยแล้วกูมี Lightning Cloak ด้วยนะวะเฮีย กูแม่งลืมไปหมดแล้ว มีจะคุยอะไรบ้างนะ บัฟหมด บัฟหมดใจ ตีเขาไม่โดน ขี้เลย ตี กาดเบรก เอ้ากูงัดไม่ขึ้น เฮ้ย อ้าวระวังนะ โอ้ ไม่โดนท่าขี้นั่นอีกแล้ว แล้วก็ Lightning Beam พิวพิวพิว อ้าวลองเจอ movement พี่นะเอ้ย โอ้ โอ้ไปไปไปแม่งดูดแม่งดูดอีเทอร์กูหมด หมดตัว โอ้ เว้ยใช่วะนาย ว่านายว่ามันไม่ใช่วะนาย เฮ้ย พอดีไปโดน อึส อึส อ่ะ อึส ฟันอ่ะ เออ นี่ไง โอ้กด สูตรตรงนี้แหละ อึสอึส โอ้ เออ เออโอ้ยพี่ผมเจอชื่อเขียวเลยพี่ โอ้ยโอ้โหคอนแทคเตอร์ เหล่าผู้แอคพี่เอาเลยที่พี่เล่นคอนแทคเตอร์เวลาแม่งฆ่าได้แม่งแบบ ใช้ท่าดึงดึงของแม่งปิดฉากซูเพื่อความเท่ อืส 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 เฮ้อ เออ ต่อยเลย แล้วขี้ เออ อ๋อการเบรกการเบรกอย่านะแม่จ๋า เฮ้ย โอ้ ถ้ารับ สุดพิเศษอ่ะไม่ต้องรอนิดนึง โอ้ โอ้สามโลกสิบองศาโอ้เฮ้ยสเต็ป สปายคัดกูอืสอืส อืส โอ้ โอ้กูเลย โอ้ ฟุบฟุบฟุบ อืส ไปคนละทีไหม โอ้ โอ้โอ้ ก็จบไปแล้วนะครับหนูๆใส่คลิป Deep ในรอบหลายเดือนของพี่ซึ่งเออคลิปหน้าพี่คิดว่าพี่น่าจะทำเป็นในส่วนของเออ origin ใหม่ progression มั้ง ซึ่งถ้าน้องเนี่ยอยากให้พี่ทำคลิป Deep ต่อไปเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่นะหนูๆ ถึงแม้น้องๆไม่อยากให้ทำหรือไม่คอมเมนต์พี่ก็จะทำอยู่ดีแล้วเพราะพี่ค่อนข้างที่จะเออหิวคอนเทนต์แล้วก็ หน้าค่อนข้างหนาพอสมควร <laughs> นั่นแหละหนูๆ ซึ่งอืมอ่ะ พี่ไม่รู้ทำบิวอะไรดีแต่พี่คิดว่าพี่จะทำบิวเอ่อ Big Brother ไหมไม่รู้แต่กูดูแล้วแบบกูไปดู <laughs> ไปลองทำแล้วแม่งบิวแม่งเจ๋ง ซึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากันวันหลังแล้วกันนะหนูๆก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบ แล้วก็ขอบคุณทุกคน ที่สมัครสมาชิกกันเข้ามากันด้วยนะจ๊ะ baby ก็สำหรับวันนี้ผม บีโกด เอ เค บอมบีต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ